A เป็น max มันจะทำให้ x เป็น max ลบ
เฉลย เออ
ถ้าพี่พิจารณาที่1 ถึง
แต่
1 ตรงนี้ A เป็น max ป่ะ A max เหมือนกัน
ก็ได้แต่ไม่ใช่วันเนี้ย
แต่ว่า A max เป็นลบ
ก็ยังไม่เสร็จเลย
ตรงนี้ตรงกับอะไร
อ๋อได้ได้
นี่ตรงกับ x ตรงนี้
อืมเอาไปถ่าย
โอเคป่ะ x ตรงนี้มีค่าเป็น max เหมือนกัน แต่ว่าเป็น max ในทางบวก
อะไรนะ ของพี่
สังเกตเห็นไหม เรารู้อย่างนี้แล้วเราก็ทำโจทย์ได้แล้ว อันนี้คือรูปของโจทย์
เอาอะไรกับมันมาก
เพราะฉะนั้นตอบอันไหน จุดไหน
กลับแล้วเหรอ
จุด2ว่า ทายว่า2
ฮะ
ทายว่า2ทายว่า6ใครไม่รู้ ทำไมไม่รู้อ่ะ อันนี้เราก็เทียบกับอันนี้ได้เหมือนกัน ถ้าเกิดเราดูลองดูสมมติว่าเราไม่รู้เราเห็นโจทย์ข้อนี้ตอนแรก เราคิดว่า2ใช่ไหมเราเอา2อ่ะ2คือจุดสูงสุดใช่ป่ะ เป็น A max
อะไรนะ
A max A max เทียบกับกราฟ x A max A max คือตรงนี้ใช่ป่ะ
พี่ไม่เก่งเลยพี่บอกว่าปีหนึ่งพี่ก็ไม่เก่งนะ
เราเทียบกับกราฟ x x เป็นอะไร เป็นลบ
พี่มาได้ตอนเทอมสองอะ
ถูกป่ะโจทย์ก็ถามอะไร โจทย์ก็ถามที่ x เป็นบวก เพราะฉะนั้นเราได้ x เป็นลบ ไอ้ตรงเนี้ยก็ไม่ใช่ เพราะฉะนั้นตรงอื่นมันก็คงไม่แม็กหรอก ตรงอื่นเนี่ยมันก็ตรงนี้ แม็กว่าตรงเนี้ยไม่แม็ก
อะไรนะ
ตรงเนี้ย
อันที่สองเป็นลบบวก
มันก็อยู่ตรงนี้ตรงนี้มันแม็กป่ะ ไม่แม็ก มันยังไม่สูงสุด
ไออันที่สองเป็นลบ
เพราะฉะนั้นเราพิจารณาแค่2จุดคือจุดบนกับจุดล่าง
เทียบกราฟไง บางคนจะชอบหรือ
เรามาดูลองจุด6จุดตรงนี้
จุดที่ถูกต้องคือจุด
จุดข้างล่างสุดของ A max A max อยู่ข้างล่าง มันไปตรงกับ
ลบ a max ถึงจะเท่ากับ
x max ข้างบน แล้วก็เป็นบวกด้วย เพราะฉะนั้นเราจะบอกได้ว่าไอ้จุด6 เนี่ย
โจทย์มันหลอกเยอะที่อ่านข้อสอบ
เป็น จุดที่ถูกต้อง เข้าใจป่ะ
ไม่ได้เท่ากับตำแหน่งที่
เข้าใจป่ะ
a max คือตำแหน่งจริง
สายหัวด้วย ฮะ อีกรอบนะ จากกราฟ เขียนใหม่เลย กราฟมันจะมีกราฟอยู่3อัน คือกราฟ x กราฟ V
ๆฮะ ข้อสอบมันไม่ยากนะแต่มันหลอกเยอะ
กราฟ A
เออ
ถ้าเกิดเราจะพิจารณา สมมติพี่พิจารณาตรงนี้ตรงจุดสูงสุดตรงนี้เป็น A max
สงสัยโดนหลอกแล้ว
A max บวก
แต่เยอะ
ถ้าพี่จะลากจาก A
เทอมหนึ่งพี่ก็ไม่ได้เท
max เป็น A max ขึ้นข้างบนเนี่ย
พี่ได้ดีเอง
ลากขึ้นไป
พี่เนี้ยสำหรับพี่พี่ถือว่าดีเป็นวิชาภาคพี่ด้วยไง
มันตรงกันมันตรงกัน นะ
พี่อยากได้เอมากแล้วก็เทอมสองพี่มาไฟท์
สังเกตว่า A max มันตรงกับ x max
เทอมพี่ จัดหนัก
x max ตรงนี้เป็น x max ลบ
ไม่เรียนเลย <laughs> อ่านเองล้วนๆอ่านเทคเองล้วน
เข้าใจป่ะ แล้ว x max
อุ้ยอ่านเทคมันมาก
AAM เนี่ย มันจะทำให้ x max ออกมาเป็นค่าลบแต่มันไม่ใช่สิ่งที่โจทย์ถาม
เขา แล้วภาคพี่ภาคอิเล็กพี่ต้องส่งให้อาจารย์ โอ้
โจทย์ถามว่าทำยังไงก็ตามเนี่ยให้
มันสนุกขนาดเลย
x เนี่ยมีค่า max เข้าใจป่ะ
ที่มันภาคอิเล็ก
เพราะฉะนั้นไอ้ตรงนี้เราก็ไม่ใช่แล้ว มันไม่ใช่แล้วสิ่งที่เราจะหาเราต้องไปดูข้างล่าง พอดูข้างล่างปุ๊บข้างล่างเป็นอะไร A เหมือนกันแต่เป็น A max ลบ
เรา คนเก่ง
เราก็ขึ้นไปดูข้างบนมันตรงกับอะไรตรงกับจุดนี้
บ้า
เป็น x max ป่ะ x max บวกเหมือนกันเพราะฉะนั้น
ให้พี่โอ๊ตติวดิ
ลบ am เนี่ย
พี่โอ๊ตมัน
ตัวเนี้ยมันจะส่งผลให้ x เนี่ย เป็น max แล้วก็มีค่าเป็นบวกด้วย
พี่โอ๊ตอะนะ พี่โอ๊ตเตี้ยโอ้
เข้าใจป่ะ เข้าใจนะเก็ตนะ
แล้วก็พี่บิวอ่ะพี่บิวอ่ะพี่บิวอ่ะ เทพเลยแหละ
เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบอะไร เฉลยที่6โอเคป่ะ
พี่สนิทกับพี่แนท แนทค่ะผมยาวๆ เห็นรูปเขาปะ
ข้อ 3ข้อ 3
หัวมุดอ่ะ แนทค่ะ ตอนพี่แนททำข้าว
ข้อ3 มวลติดสปริง
น้องเขา อะไรไม่รู้เลย
เคลื่อนที่ด้วยคาบเวลา
เสียงดังเป็นผู้หญิงที่เสียงดังมาก
t ขณะเริ่มต้น t เท่ากับ 0แล้วมวลนี้อยู่ห่างจากตำแหน่งสมดุลมากที่สุดที่เวลาใด
ฮะ น้องรหัสอะไรคะ
มวลนี้จะอยู่ห่างจากตำแหน่งเริ่มต้นมากที่สุด ใครจดเสร็จแล้วทำได้ลองทำดู
ข้อสอบหลอกเยอะมากแต่พี่เรามาทำไมตอนปีหนึ่งพี่ทำข้อสอบไม่ได้ เดี๋ยวเราต้องเรียนอีกทีตอนปีสามเรื่องเนี้ย Analysis Mechanics of AM เออ ข้ออะไรละข้อสาม มั่ว เพื่อน ถูกตอนแรกนึกว่ามาแบบพอดีพอดี ฮะ เพิ่งเปิดวันนี้วันแรก เดี๋ยวเทอร์โมไดนามิกกับคนเยอะเพราะคนไม่ค่อยเข้าเรียนกัน บ่าย เรียนถึงเทอร์โมยังอาจารย์ โอ้โหคืออาจารย์อะไรสอนผสม ปะ ปะจากร อ๋อสมยศปะ อินเตอร์อินเตอร์ปะ อินเตอร์สมยศสอน พี่ยามหอม นะ อะไรนะ ประมาณ มาไวๆดีอ่ะเลิกกี่โมง ซ้อมลีกนิดนึงซ้อมลีกเสร็จยังวันนี้ซ้อมปะ เอ้า ไม่ขึ้นลีกเหรอ แล้ววันนี้มีซ้อมลีก
ทำได้ยัง ตอบข้อ
แล้วลีกโจมา เอาแล้วไม่ซ้อมเหรอ
ไม่เห็นมีคนชูนิ้วเลย ทำไม่ได้เหรอ
ได้ปะเนี่ย
ข้อสอง
เราไม่เป็นเนาะ
มีคนตอบได้แล้วตอบข้อสอง
ข้อสามอ่ะ
ถูกว่า ถูก
เขาถามว่าเขาบอกว่ามีค่าเป็นทีถูกป่ะเขาบอกที่ทีเท่ากับศูนย์อะที่เริ่มต้นอะอยู่ที่
อ่ะ
อยู่ห่างจากตรงตำแหน่งสมดุลที่สุดก็คือดึงยืดออกมาสูงที่สุด
วาดรูปจากโจทย์ก่อน โจทย์บอกว่ามวลติดสปริง
แล้วถามว่า
มวลติดสปริงเคลื่อนที่ด้วยคาบเวลาใช่ป่ะก็วาดว่า imagine มาเป็นมวลหนึ่งติดกับสปริง
ที่เวลาเท่าไหร่ ถึงจะไปอยู่ที่ตำแหน่งห่างจากจุดที่มันอยู่ห่าง
แล้วก็บอกว่าเคลื่อนที่เป็นคาบใช่ป่ะมันก็เคลื่อนที่กลับไปกลับมา simple harmonic อันนี้คือบอกภายใน
เออใช่ก็คือจาก max ไป max อีกด้านหนึ่ง จากสมมุติอยู่บวก
ขนาดเริ่มต้น t เท่ากับ 0 t เท่ากับ
จากสมมุติว่าอยู่จากบวก
0เนี่ยเขาบอกว่ามวลนี้อยู่ห่างจากตำแหน่งสมดุลมากที่สุดแปลว่าอะไร
ก็ต้องไปหาตรง x max ถูกปะ ที่ถ้าไปแล้วกลับคือหนึ่ง t ถูกปะ
ปกติตำแหน่งสมดุลคืออะไร
แสดงว่าไปแค่ครึ่งรอบก็คือ 0.5
ตรงนี้มันไม่ยืดใช่ไหมตรงนี้เป็นระยะศูนย์อันนี้คือตำแหน่งสมดุล
เข้าใจปะ
เข้าใจปะ
ก็คือจาก
อันนี้คือตำแหน่งสมดุล
บวก x max มา 0.025 t พอศูนย์ไป x max เอ้ยลบ
แต่โจทย์บอกว่า มวลนี้ห่างจาก ตำแหน่งสมดุลมากที่สุดที่เวลาศูนย์
x max ก็อีก 0.25 t บวกก็เป็น 0.5 t
แสดงว่า ตอนเริ่มต้นเวลาศูนย์เนี่ยมันไม่ได้อยู่ที่ศูนย์แล้วใช่ไหม มันต้องเลื่อนไปตรงที่มากที่สุดเหมือนกับเขาว่าเขาดึงมาแหละดึงมาดึงมาแล้วก็อยู่ตรงนี้ ที่เวลาศูนย์มันมวลอยู่ตรงนี้ โอเค แล้วเราวาดรูปเลยละ ทีนี้เขาถามต่อ ที่เวลาใดมวลนี้จะอยู่ห่างจากตำแหน่งเริ่มต้นมากที่สุดเขาถามอะไรมีช้อยเป็นคาบใช่ไหม 0.5 คาบ 2 0.25 คาบเราก็ต้องคิดเป็นคาบ การเคลื่อนที่แบบ simple harmonic เคลื่อนที่กลับไปกลับมาหนึ่งรอบเรียกว่า หนึ่งคาบ ถ้ากลับไปกลับมาได้สองรอบอะ ประมาณนั้นถ้าเกิดว่าวัตถุหนึ่งวิ่งไปถึงตรงนี้แล้วก็วิ่งกลับมา ตรงนี้เราจะเรียกว่าหนึ่งคาบ แต่ถ้าเกิดว่ามันวิ่งไป แล้วมันอยู่ตรงนี้ มันจะเป็นกี่คาบ 0.5 คาบ นี่แหละคำตอบ เขาบอกว่าวัตถุเนี่ยมันจะอยู่ห่างจากจุดตรงเริ่มต้นเท่าไหร่ใช่ป่ะหยุดตรงเริ่มต้นแล้วก็ห่างมากที่สุดด้วยก็แสดงว่ามันก็ต้องเป็นระยะนี้ใช่ป่ะ ระยะเนี้ย เข้าใจไหม จากเริ่มต้นมาอยู่ตรงนี้ มันต้องไปหยุดอยู่ตรงนี้มันถึงจะเป็นระยะที่ห่างที่สุด
นี่รอบที่เท่าไหร่ละ
แล้วก็ t เนี่ยพอเคลื่อนที่ไปถึงตรงนี้เป็นเวลา 0.5 ใช่ป่ะตรงนี้มาตรงนี้ 0.5 แต่ถ้าเกิดมันเคลื่อนกลับมาที่เดิมก็แสดงว่าเป็น1คาบ ก็แสดงว่าระยะที่มัน